จิ้นฮุ้มหรือว่าอบเนื้อของคนเหนือ เวลาถ้าทำกิ๋นเมื่อใด ข้าวจะต้องหมดเป๋นกิโล เมนูนี้ถ้าใผบ่เกยกิ๋น หรือว่าบ่เกยทานมาก่อน รับรองได้เลย ถ้าได้กิ๋นจะติดใจ๋ เนื้อตี้เฮาจะเอามาทำก็คือเนื้อน่องแก้ว หรือว่าเนื้อน่องลาย จะต้องใจ๊เนื้อตี้ติดเอ็นเท่านั้นนะครับ มันถึงจะลำ ได้เนื้อมาแล้วก็เอามาหั่นเป๋นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดใหญ่ๆ หน้อย พอหั่นเสร็จก็เอาน้ำพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้มาคั่วหื้อจ๋นหอม หอมแล้วก็ใส่จิ๊นตี้เฮาหั่นไว้ เฮาจะคั่วจิ๊นหื้อหมอกมันยาว หรือว่าแค่สะดุ้งก็ปอนะครับ แล้วก็ใส่น้ำล้างครก และก็เติมน้ำหื้อจ๋นเต็มหม้อแก๋ง ระหว่างตี้รอนี่เฮาจะตุ๋นไปเรื่อยๆ นะครับ โดยก๋านปิดฝาหม้อไว้ ผ่านไปประมาณ 30 นาที เฮาก็มาเปิดฝาหม้อผ่อ มาผ่อว่าน้ำมันแห้งก่อ ถ้าน้ำมันแห้งเฮาก็จะเติมน้ำลงไปแหมสักหน้อย โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็จิมผ่อก่อนตี้เฮาจะปรุงรส ใส่ผงคอแห้งก๋าถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยรสดี เกลือนี่เฮาจะบ่ใส่เตื้อนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ต๋อนตี้เฮาต๋ำน้ำพริกแล้ว ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือด เฮาถึงจะใส่ใบบักกูด ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาหม้อรอแหมประมาณสัก 30 นาที ก็ก้อยมาเปิดฝาหม้อผ่อ หื้อสังเกต